Okay.
ครับกับลุงบิ๊กโอเคใน EP นี้เนี่ยนะครับ ผมอยากจะพูดถึงเหยื่อในซีรีส์หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็น เบื้องหลังนะครับ เป็นกุญแจของความสำเร็จของผมในหลายต่อหลายครั้งนะครับ ซึ่งแม้แต่ตัวกระพงโทฟี่ตัวที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ด้วยเจ้าเหยื่อตระกูลนี้ครับ นี่คือ O.S.P Blitz O.S.P เนี่ยนะครับก็มาจากคำว่า Osprey Spiritual Performer นะครับ หมายความว่ามันแสดงออกด้วยจิตวิญญาณของนกเหยี่ยว Osprey นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของโปร Namiki เอง ซึ่งโปร Namiki เองเนี่ยนะครับก็ นำเอาประสบการณ์นะครับ เอาความต้องการเนี่ยมาสร้างสรรค์ลงไปในเหยื่อทุกรุ่นนะครับที่สร้างขึ้น โดยมีปรัชญาที่สำคัญอยู่ที่ เหยื่อของค่าย O.S.P เนี่ย จะต้องใช้ได้ 10 ปี ที่เรียกว่า 10 years standard ไอ้คำว่าใช้ได้ 10 ปีเป็นอย่างน้อยเนี่ยหมายความว่า 10 ปีแล้วมันก็ยังไม่เชย 10 ปีแล้วปลามันก็ยังกัด 10 ปีแล้ว มันยังใช้ได้จริงอยู่ ซึ่งโดยประสบการณ์ผมตรงนี้ผมยอมรับครับว่า มากกว่า 10 ปีที่รู้จักเหยื่อของ O.S.P มา ก็ยังใช้ได้ดีโดยตลอด ในวันนี้นะครับลุงบิ๊กโอเค จะ พูดถึงเหยื่อ O.S.P ในซีรีส์หนึ่งที่เรียกว่า Blitz คำว่า Blitz นะครับแปลว่าสายฟ้านะครับ ซึ่งเหยื่อตัวนี้ออกมาครั้งแรกตั้งแต่กลางปี 2004 นะครับ แล้วก็อยู่ในสายการผลิตเรื่อยมา และมีการพัฒนาขยับรุ่นออกไปมากมายนะครับ จนกระทั่งเนี่ยเร็วๆนี้ก็เพิ่งจะออก Blitz DR ออกมานะครับ ประมาณ เดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง ยังไม่ถึงมือผมนะครับ ถ้า O.S.P ดูแล้วจะเอามาให้ก็ยินดีนะครับ คือ เจ้า Blitz เนี่ยออกมาจนถึงตอนนี้รวมถึงตัวใหม่ที่เพิ่งออกเนี่ยก็เป็น 10 รุ่น 10 รุ่นพอดิบพอดีนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นคลาสของขนาด นะครับ อย่าง Blitz ธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็นโปร Namiki เขาเรียกว่า normal blitz นะครับ normal blitz เนี่ย จะอยู่ในช่วง 50 มิลลิเมตรหรือว่า 5 เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าเล็กไปกว่านี้ช่วง 40 มิลลิเมตรก็จะเรียกว่า รุ่น Tiny Blitz นะครับ ถ้าขยับขึ้นไปใหญ่กว่า Blitz ในมือผมตรงนี้ เรียกว่า Blitz Max อันนี้ก็จะอยู่ในรุ่น 60 มิลลิเมตร แล้วพี่เบิ้มของเขาเลยนะครับ ตัว 90 มิลลิเมตรเรียกว่า Blitz Magnum นะซึ่งใน Blitz ที่มีหลายๆขนาดเนี่ยนะครับ ก็ ยังถูกซอยการทำงานออกในหลายๆระดับน้ำนะครับ อย่างเป็นต้นว่าถ้าเป็น ตัวชื่อของมันล้วนๆเลย ไม่มีบอกระดับการดำต่อท้ายเนี่ย อย่างเช่นเป็น Tiny Blitz นะครับ หรือว่าเป็น Blitz หรือว่าเป็น Blitz Max พวกนี้เป็น Shallow Runner นะครับ คือทำงานราวๆสัก 30 เซนติเมตร 50 เซนติเมตร อาจจะไปจนถึงเมตรหนึ่ง นี่แล้วแต่ขนาดสายที่ใช้แล้วแต่ตำแหน่งปลายคันที่เราวางนะครับ แต่พอ ขยับให้มันลงลึกไปกว่านั้นเนี่ย เราก็จะไปเลือกใช้ที่เป็น MR หรือว่าเป็น Mid Runner นะครับ นะพวกนี้ก็อันเนี้ย สุดยอดที่ผมใช้เลยก็คือจะเป็น Tiny Blitz MR นะครับ แล้วก็จะดำลึกลงไปกว่านี้ก็จะเป็นพวก Blitz นะครับ DR นี่ก็จะลึกไปจนถึง 2-3 เมตรได้นะครับ แล้วก็จะมีลึกไปกว่านี้ก็จะ Blitz EXDR ก็คือความยาวตัวมันอยู่ที่ 53 มิลลิเมตร ตัวนี้ลิ้น super long bill ยาวมากๆ พูดถึงเอกลักษณ์สำคัญของเจ้า O.S.P Blitz Series เนี่ยก็คือตัว Body นะครับ โครงสร้างที่ ออกแบบขึ้นมาเนี่ย สำหรับในการสร้างตัว Body เนี่ยเรียกว่าโครงสร้างแบบ Honeycomb นะครับ ซึ่งก็หมายถึงเป็นโครงสร้างแบบรวงผึ้ง นะครับ ซึ่งถ้า เปิดดูด้านในเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นรูปลักษณะของรวงผึ้งประสานกันขึ้นมา ไอ้เจ้าโครงสร้างแบบรวงผึ้งเนี่ยนะครับ มันจะ เอาเนื้อส่วนไม่จำเป็นออก นะครับ เพื่อให้มันมี พื้นที่ที่เป็นอากาศ และไอ้พื้นที่ที่เป็นอากาศนี่ก็คือแรงยกตัวของเหยื่อ นะครับ แล้วโครงสร้างแบบรวงผึ้งเนี่ย มัน หมายความว่ามันมีความแข็งแรงเท่ากับ โครงสร้างหนาๆ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเอาเนื้อมันออกไปแล้วให้เหลือแต่โครงสร้างแบบรังผึ้งเนี่ยตัวมันก็แข็งแรงนะครับ อย่างตัว Tiny Blitz MR ที่ผมใช้ประจำเนี่ย ตีกระแทกโน่นกระแทกนี้บ้าง นอกจากริ้วรอยที่เป็นเรื่องของสีข้างนอกเนี่ย ตัวโครงสร้างไม่มีปัญหาเลยนะครับ ยังมีความแกร่งนะครับ โดนปลากัดโดนปลาดึงเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นปัญหาอะไร และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว shape ของมันเนี่ย อันนี้เราจะเรียกว่า semi flat body คือถ้า flat เลยมันก็ตรงๆ ถ้าเป็น crank ทั่วไปเลยมันก็โค้งๆ ไอเนี้ย semi flat body ก็คือ เกือบเกือบจะตรงเกือบเกือบจะโค้ง ซึ่งความสำคัญเนี่ยมันก็คือ พอทำแบบนี้เนี่ยแทนที่มันจะกลมๆอย่างนี้ พอมันยกตัวขึ้นมาเป็นสัน นะครับ อันนี้ก็ในเรื่องของพื้นที่ของห้องอากาศเหมือนกัน เท่ากับว่ามันจะมีอากาศใน body มันเพิ่มขึ้น ทำไม O.S.P ถึงให้ความสำคัญของห้องอากาศใน body โปรนามิกิบอกงี้ครับ เหยื่อ crank เนี่ยเวลามันดำลงไปเนี่ยมันไปคลิกกระแทกโน่นกระแทกนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามันยกตัวไม่ดีเนี่ย โอกาสที่มันจะติดแล้วมันคาเนี่ยเยอะ แต่ถ้ามันมีแรงยกตัวดีๆ อย่างเช่นมันติดอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วดีดสายเบาๆเนี่ยเหยื่อตัวนี้มันก็จะถอยขึ้น ด้วยแรงยกตัวของมัน ดังนั้นเนี่ย โปรนามิกิถึงบอกว่าให้มันมีห้องอากาศนะครับในตัวมันเยอะ แต่ นะครับก็ไม่ได้หมายความว่า ทุกตัวจะมีแรงยกตัวเท่ากัน โปรบอกว่าในแต่ละรุ่นในแต่ละระดับเนี่ย มันให้แรงยกตัวที่แตกต่างกันนะครับ เป็นต้นว่าอย่างตัวที่เป็น Tiny Blitz MR เนี่ย นะ ตัวนี้จะเป็น slow float คือขึ้นช้าๆ แต่ขึ้นนะ คือพอเราหยุดเหยื่อ stop and go หยุดเหยื่อปุ๊บเหยื่อก็ลอยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกที่เป็น high float เนี่ย อย่างพวกที่เป็น Blitz Max พวกนี้เป็น high float หยุดปุ๊บนี่ลอยบึ้งเลย หรือว่าอย่างเป็น รุ่นที่เป็นเนี่ย Blitz ตัวที่ถือในมือนี้ก็ใช่ นี่ก็ high float นะครับ หยุดปุ๊บลอยเลยนะครับ แต่ทั่วๆไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีระดับการลอยตั้งแต่ลอยช้าๆ ลอยอัตราธรรมดา แล้วก็ลอยอัตราเร็วพิเศษที่เป็น high float นะครับ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นอีกอย่างนะครับของ Blitz เนี่ยก็คือตัวลูกถ่วงนะครับ ทาง O.S.P ให้ชื่อว่าเป็น Single Bottom Balance Weight System คือตัวเม็ดโลหะที่เราเห็นเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นทังสเตน นะครับ ซึ่งเขาพยายามลดมันให้ต่ำที่สุด เพื่อให้มันเกิดแรงโยกของตัวมันนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าแรงโยกเนี่ยมันจะส่งผลไปที่พอตอนเหยื่อมันทำ action เนี่ย มันจะเกิดการ ครับสร้างคลื่นน้ำออกจากตัว body ของเหยื่อ ซึ่งก็เป็นการเรียกเล้าปลาประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่งก็คือแสงกระพริบ ซึ่งไอแสงสะท้อนที่มันกระพริบบ้างไม่กระพริบบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้ปลาล่าเหยื่อเนี่ย รู้สึกถึงการมีอยู่ของเหยื่อ แล้วก็เหมือนกับเปิดสวิตช์ให้มันอยากล่านะครับ ซึ่งเม็ดเหล็กพวกนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ในรุ่นที่เป็น ระดับการดำแบบทั่วไปที่เป็น shallow runner กับดำแบบที่เป็น mid runner นะครับ พอมันเป็น DR เนี่ยขึ้นไปเนี่ยตัวเม็ดถ่วงพวกนี้มันจะโยกเข้าไปอยู่ใน body แต่มันก็ยังอยู่ใน concept เดิมนะครับ คือเม็ดถ่วงอยู่กับที่ไม่วิ่งไปวิ่งมานะครับ ซึ่ง Crankbait เนี่ย มันค่อนข้างจะอ่อนไหวกับตำแหน่งถ่วง ถ้าตำแหน่งถ่วงมันเคลื่อนที่ไปมาเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเหยื่อเนี่ยเสีย balance ที่เราเรียกว่ากอแล้วเหยื่อมันปลิ้น นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่าพอใช้ blitz เนี่ยอย่างตัวผมเนี่ยใช้รอก Shimano BFS นะครับ 8.1 อัตราทดสูงๆเนี่ยใช้กับ Blitz MR ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ก็ยังไม่เกิดอาการปลิ้นเลย คือกรอในอัตราปกติได้สบายๆนะครับ เหยื่อไม่ปลิ้น นี่ก็เกิดจากการที่ balance มันสูง นะครับ แล้ว ใน Blitz หลายๆซีรีส์เนี่ยบางซีรีส์ก็เป็น rattle คือเขย่าแล้วมีเสียง บางซีรีส์ก็เป็น silent นะครับ อย่างตัวนี้เป็น silent ไม่มีเสียงนะครับ พอมันเป็น rattle เนี่ยมันก็จะสร้างคลื่นเสียงใต้น้ำที่ทำให้ปลาล่าเหยื่อสนใจด้วยอีกทางหนึ่ง ในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนที่เป็นลิ้นของเหยื่อนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยทาง O.S.P บอกเอาไว้ว่าเขาเป็นเจ้าแรกที่เอาบอร์ดตัวนี้มาใช้กับเหยื่อที่มี body เป็นพลาสติก เจ้าอื่นอาจจะเอาไปเสียบในไม้ อาจจะเอาไปเสียบในวัสดุอื่นๆ แต่วัสดุที่เป็นพลาสติกประกบอย่างนี้เนี่ย O.S.P บอกไว้เลยว่าเขาเป็นเจ้าแรกที่เอามาใช้ในแบบนี้เนี่ยนะครับ ที่เลือกใช้วัสดุ circuit board เนี่ยบางแล้วมันแข็งแรงครับ แล้วด้วยความที่ เจ้า circuit board ตัวนี้เนื้อมันค่อนข้างแน่น เวลามันกระแทก กับอะไรแล้วเนี่ย มัน ส่งสัญญาณกลับมา คือมันบอกกลับมาได้ว่ามันกระแทกของแข็ง มันกระแทกของนิ่ม มันจิกลงไปในดิน มันทำให้เรารับรู้ได้นะครับ จากการใช้งาน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือองศาของลิ้นตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้เป็นกาดของเบ็ดไปด้วยนะครับ คือเวลามันลงไปชนเนี่ย ลิ้นมันจะบังตัวเบ็ดนะครับ ลดการ ติดกับอุปสรรคใต้น้ำไปได้มากเลย อย่างผมเนี่ยใช้ พวก MR กับน้ำในระดับ 2 เมตรเนี่ยนะครับ 2 เมตร 2 เมตรกว่าๆเนี่ย เวลามันขูดดินกอไปเลยครับ เวลามันโดนเนี่ยอย่างมากมันก็พลิกขึ้น พลิกขึ้นเสร็จปั๊บมันกลับมากินน้ำมันกลับมาทำงานต่อได้ทันที แต่พอในรุ่น DR นะครับวัสดุที่มาทำลิ้นเนี่ยจะไม่ใช่เป็นแผ่น skid board แล้ว เพราะว่าลิ้นมันจะยาวมากมันจะเป็นพวก long bill หรือเป็น super long bill หรือว่าเหยื่อตัวใหญ่ๆนะครับอย่าง magnum อย่างเงี้ยนะครับ มันต้องการความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นเหยื่อที่เป็นเนื้อเดียวกันกับตัวที่มาทำ body คืออยู่ในพิมพ์เลย พอฉีดออกมาจากพิมพ์ปุ๊บมันก็เป็นชิ้นลิ้นออกมาติดอยู่กับตัวนะครับไม่ต้องเอามาประกอบทีหลังนะครับซึ่งแต่ก็ ยังให้คุณสมบัติเดียวกันก็คือบังตัวเบ็ดด้วยแล้วก็มีความแกร่งที่จะบอก อาการเวลามันไปโดนกับอะไรเนี่ยมันสามารถสื่อสารกลับขึ้นมายังผู้ตกปลาได้นะครับ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวของลุงบิ๊ก OK และ O.S.P Blitz Series นะครับที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้สนอกสนใจลุงบิ๊ก OK อย่างนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับในช่องลุงบิ๊กนี้ยังมีเรื่องสั้นคันกระตุกนะครับเอาไว้ให้พวกเราได้ดูหนังตกปลาสนุกๆแล้วอย่าลืมนะครับยังมีช่องไทยแองเกอร์ที่จะผลิตหนังออกมาในทุกๆสัปดาห์ให้คุณได้ชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกับลุงบิ๊ก OK ในวันนี้ครับ สุดท้ายนี้เนี่ยนะครับมีข่าวฝากมาจากทาง O.S.P นะครับว่าในปีนี้เนี่ย O.S.P ได้มีทำนี่ครับที่มือผมนี้ยามาโต้สีพิเศษนะครับซึ่งเป็นสีThailand Special Color Edition นะครับซึ่งโอ้โหชอบมากเลยมีตัวที่เป็นลายไทยด้วยในรายละเอียดเนี่ยโปร Namiki ได้มีแจ้งไว้แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์เอาไว้นะครับที่ในรายละเอียดของ ลุงบิ๊ก OK ในตอนนี้สนอกสนใจอย่าลืมนะครับไปหามาสะสมครับอันนี้ลุงบิ๊กก็ OK เหมือนกันครับ